ลุงจ๋ามายืนอยู่ที่ไหน
เอานี่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะสิ
เรียกได้ว่าอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นเลย
อำเภอเมืองเลย ใจกลางใจกลาง
แล้วมายืนอยู่ถนนเส้นหน้าโครงการเลยว่างั้น
หน้าโครงการเลย
โอ้โหไปถนนลาดยางเนาะ
เออ
เออโครงการไหน
โครงการนี่
ทางด้านซ้ายเนาะเออ
มอพูวิลล่า เนี่ยข้างหลังเนี่ยคือแบบบ้านในโครงการ
เป็นบ้านพูลวิลล่า
พูลวิลล่า
ก็คือบ้านหลังสระว่ายน้ำส่วนตัว
ใช่
เรียกได้ว่าโฟเฟอร์ครบนะ
เออครบสิ
อ่า
ข้างใน ประกอบด้วยสี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก
เออ
เออ
บนเนื้อที่ร้อยตารางวา
ร้อยตารางวา
ไม่ได้มีแค่บ้านที่ดินเปล่าก็มี
มี ที่ดินเปล่าก็มี
สดก็มี
เออ
ผ่อนก็ได้
เอานี่ดีว่ะดูแผนผังที่ดินป่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
อยู่ทันบน
เออ
เนาะมันจะแบ่งไปด้วยประมาณสักสามโซนใช่ไหม
สามโซน
โซนผ่อน โซนสดแล้วก็โซนบ้านตัวอย่าง
โซนสด ใช่
เออเนาะแล้วการเดินทางมันจะสะดวกไหมลุง
สะดวกที่แปลงเนี้ยมันห่างจากสนามกอล์ฟ แดนคูณ หนึ่งจุดห้า กิโล
เออเข้ามาทางถนนมาริวันนะ
มาริวันห้ากิโล
ห้ากิโลจากแปลงที่ดินก็จะก็เข้ามาเจอสนามกอล์ฟ
อ่า เอาง่ายๆเลยใจกลางเมืองไอ อะไรนะเซ็นทรัลเซ็นทรัล
เซ็นทรัลขอนแก่น
ขอนแก่นสิบห้ากิโล
สนามบินขอนแก่น
ประมาณสิบเจ็ดกิโล
เออบรรยากาศภายในแปลงก็เรียกได้ว่า ต้นไม้สวน
เออ
เรามีแต่ต้นไม้มีแต่สวนจริงๆไม่เห็นบ้านเลยที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
บ้านจะถัดไปประมาณสี่ร้อยเมตร
อ๋อนั่นนะนะ
เออ
อยู่ข้างหลังเลยนะเห็นไหมนะ
เออนั่นแหละ
บ้านเป็นร้อยหลังเลยนะ
ใช่
โอ้โหเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าขอปลีกวิเวกมาหน่อย
เออ
บวกกับความส่วนตัวนิดๆนะลุงนะ
เราจะไม่ต้องอยู่ในแออัดชุมชนไง
เออแต่ว่าก็ไม่ได้เออใช่ไม่แออัดนั่นแหละลุงร้อยตารางวาที่ดินเปล่าเท่าไรครับ
เออ ที่ดินเปล่าร้อยตารางวา แปดแสนบาท
แล้วถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวเป็นพูลวิลล่าเท่าไหร่
ห้าล้านหนึ่ง
บ้านสองชั้น
ห้าล้านเก้า
เออแบบบ้านเนี่ยมันมีอยู่สามแบบ
สามแบบให้เลือก
อยากได้แบบไหนมาคุยกันสระความตื้นความลึกไม่เอาสระลานจอดรถย้ายเอามาคุยกันเจ้าของเขาคุยง่ายๆและที่สำคัญผ่อนก็ผ่อนตรง
เออ อ่ะมาคุยกันก่อน อ่ะ ผ่อนตรงได้เออผ่อนตรงกับโครงการเลย
ก็มี ยื่นกู้แบงค์เขาก็ช่วย
ช่วย
เออแต่ถ้าซื้อสดใครๆก็บอกว่าหวานเจี๊ยบอยู่แล้ว
หวานเจี๊ยบเลยล่ะเออ
เอ อ
แล้วยังมีเงินผ่อนนี่นะข้อเสนอเงินผ่อนคือวางดาว แปดหมื่น บาท
แล้ว
ผ่อน สามสิบหกงวดงวดละ สองหมื่น บาท
ถนนในโครงการคอนกรีตนะลุงนะ
สองจีจี
เออน้ำไฟครบ
ครบ
ตามแบบฉบับบ้านโครงการแล้วแหละ
ใช่
เออเนี่ยเนี่ยสาธารณูปโภคครบอยู่แล้ว
อ่า
อันนี้ก็เป็นภายในแปลง
นี่ไง
นะภาคบนดิน
อ่า
เออตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรแล้วบ้าง
ตอนนี้กำลังนี่เลยเทหินเป็นถนนไว้ก่อนแล้วก็ทำเป็นบ้านตัวอย่างไว้ หน่อยนึงก่อน
กำลังจะขึ้น
เออกำลังขึ้นคือว่า
แล้วนั่นน่ะทำเป็นรั้ว
เออรั้วเป็นรั้วคอนกรีตหมดเลยนะ
รั้วกันดิน
เออ
เอออะไรนี่แล้วบอกจีตัวแรกเนี่ย ถนนลาดยางเขาเทยกมาเท่าไหร่
ลาดยาง ประมาณหนึ่งเมตรนั่น
เออก็ตามแบบฉบับ
อ่า
เออแล้วตอนนี้โอ้โหบรรยากาศกำลังพลิ้วๆเลย
พิวอะไรแล้วฝนมันจะมาอีกแล้ว
เออเนี่ยบรรยากาศกำลังพลิ้วๆเลย
เดี๋ยวคืนนี้เราก็นอนที่ขอนแก่นกันอีกสักสามคืน
จัดไปแล้วโอ้โหชอบเลยประโยคนี้เจ้าของที่ดินใจดีคุยง่ายโทรมาคุยยินดีรับฟังทุกเงื่อนไข
เออ นี่แน่
มันจะไม่ประทับใจได้ยังไงก็เบอร์อยู่ด้านหน้าแล้วนะ
นี่ไงเบอร์ทั้งเบอร์ไทยและเบอร์ภาษาอังกฤษ
เบอร์มันมีแค่เลขเดียวแต่ว่าคุยไทยคุยอังกฤษ
เออ
เออ
ไปละสมอง ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินขอนแก่นเป็นที่ดินจัดสรรพร้อมมีบ้านด้วย ซื้อไว้ตอนนี้คุ้มแน่นอนอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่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 น
ไม่ได้มีแค่บ้านบ้านบ้านที่ดินเปล่าก็มีมีมี
ไม่ต้องแอคโค <laughs> นี่เลยตามนี้เลย
นี่ชอบประโยคนี้ไอ้กู้แบงค์เงินสดเนี่ยอ่าเนี่ย
อ่า ที่ที่เราบอกไว้คือนี่เลยรายละเอียดตามนี้เลย
จัดไป
อ่า
เนาะสนใจก็ติดต่อพี่เจ้าของโดยตรงเลยเนาะ
ใช่
อ่าไม่ต้องมาโทรไม่ต้องมาโทรหาเราโทรหาพี่เจ้าของ
อ่ะ ครับถ้าใครถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้
สำหรับวันนี้
สองแปดเก้า Lady Channel จัดให้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝนมาสวัสดีครับ